เราจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทไป
ว้า สุดยอด
อ่านี่จะเอิ้นว่าเกาะ ร็อกเนาะ
โอ้สุดยอด
สุดเขตทางหลวงแผ่นดิน แหลมกรวด ก็สบายดีท่านผู้ชมทุกคน ตอนนี้อุ่นใจอยู่ที่ท่าเรือแหลมกรวด กำลังจะเดินทางไปที่เกาะก็คือเกาะห้าแล้วก็เกาะล็อกเนาะ ลองไปเบิ่งไปชมนำกันว่าบรรยากาศการเดินทาง และก็อยู่เกาะจะสวยงามส่ำใดพี่น้อง ตื่นเต้นอยู่พี่น้อง ตั้งแต่ออกบ้านมาได้ สามสี่ วันละวันที่สี่ละก็มื้อทำอิฐถือว่าเป็นวันแรกที่เราจะได้ไป เที่ยวน้ำทะเล ไปเที่ยวเกาะก็คือนี่เลยเกาะร็อกแล้วก็เกาะห้า เป็น one day trip พี่น้อง ก็ถือว่ามื้อนี้ถือว่าหมดวันเลยเราจะออกไป เที่ยวเกาะ ไปเบิ่งนำกันว่าจะสวยงามส่ำใดเพราะว่าเพิ่นบอกมาว่าเกาะบ่อนเฮาสิไปนี่เป็นเกาะที่สวยงามสุดๆว่าซั่นพี่น้อง ความจริงแล้วอุ่นใจก็อยากไปที่เกาะอ่า จะมีเกาะเจมส์บอนด์แล้วก็มีเกาะห้อง เกาะพีพีเนาะก็อยากไปอยู่แต่ว่ายังตัดสินใจบ่ได้ มื้อนี้เราจะไปซ่องบอนนี้ก่อน แล้วมื้ออื่นจึงว่ากันใหม่พี่น้อง ว่าเราจะไปไส ความจริงแล้วเกาะห้องเกาะพีพีแล้วก็เกาะเจมส์บอนด์ก็เป็นเกาะที่ว่างามสุดๆอยู่ในเขตกระบี่ แต่ว่านักท่องเที่ยวอาจจะหลายหน่อยหนึ่งตามอุ่นใจถามข้อมูลนำบริษัททัวร์เมื่อวานนี้ เพิ่นก็เลยแนะนำเกาะที่เราจะไปตอนนี้พี่น้อง เกาะห้าแล้วก็เกาะร็อกเนาะเพิ่นว่านักท่องเที่ยวนี่บ่หลายเงียบสงบดีว่าซั่น เพราะว่าอุ่นใจมักแบบนี้เนาะก็ลองไปเบิ่งว่าจะ เงียบสงบแท้บ่ หรือว่าจะเป็นจังไดแต่ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแต่ก็ยังสวยงามพี่น้องมื้อนี้อากาศดี เราจะนั่งเรือสปีดโบ๊ทไปว่าจะเป็นจังได ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องไปลงเรือเนาะตอนนี้กำลังจะลงเรือ นี่เลยเรือสปีดโบ๊ทของเราจะไปมื้อนี้พี่น้อง เบิ่งนักท่องเที่ยวไปนำกันนี่ก็หลายคนเติบน่าจะเกินสามสิบคน น่าจะสามสิบปลายกว่าคนพี่น้องโอ้ แม่นยัง โทรศัพท์ตกพี่น้องโทรศัพท์ตก โอ้ย ไปพี่น้องตอนนี้ได้เวลาขึ้นเรือแล้วเพราะว่าทุกคนก็ขึ้นมาเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมสิออกแล้ว นักท่องเที่ยวมื้อนี้ก็หลายพอสมควรน่าจะพอดีเต็มลำเลยมื้อนี้ สามสิบกว่าคนพี่น้อง น่าจะได้อยู่สามสิบกว่าคนเนาะ ประมาณนี้ เมื่อกี้ก็คือโทรศัพท์นักท่องเที่ยวตกน้ำพี่น้อง แต่เพิ่นมีทีมงานจะมาดำให้ว่าซั่น แต่เราต้องได้ไปก่อน บัดกลับมาถ้าหากว่าเพิ่นดำเจอก็จะเอาไว้ให้ว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็คือไกด์เพิ่นให้ข้อมูลเกี่ยวกับการจะเดินทางไปมื้อนี้ ก็คือจุดทำอิฐที่เราจะไปจอดถ่ายรูปก็คือเป็นหมู่บ้าน เป็นเกาะนะ เกาะจำแล้วก็เกาะปูอยู่เกาะเดียวกันท่านพี่น้องเกาะจำเกาะปู อ่าเพิ่นจะไปแวะให้ถ่ายรูปอยู่หั้นหน่อยหนึ่งแล้วก็จะไปต่อใช้เวลาอาจจะใช้เวลาประมาณห้าสิบนาทีออกจากนี้ไปห้าเกาะห้าพี่น้องหลังจากนั้นเราก็จะไปดำ อ่าเบิ่งปลากะลังเบิ่งปลาอยู่เกาะห้าก่อนจะเดินทางไปเกาะร็อกต่อ อันนี้ก็คือข้อมูลที่ไกด์เพิ่นให้มาเนาะ ไปได้เลยพี่น้องออกเดินทางแล้วตอนนี้กำลังเดินทางไปแล้วพี่น้อง แต่ยังบ่ทันมีคลื่นเทื่อเขตนี้เนาะ สวยงามเลยอากาศมื้อนี้คักสุดพี่น้อง คักสุดเลยแดดออกมาแห้งๆแบบนี้เที่ยวทะเลสุดยอด ยังบ่ทันมีคลื่น ยัง smooth อยู่พี่น้อง ก็แจกน้ำแจกในเขตนี้น่าจะเป็นเขตเกาะจำพี่น้องเพราะว่าเหือเฮาผ่อนความไวลงแล้วลดผ่อนความไวน่าจะจอดในหนึ่งให้ถ่ายรูปอยู่เขตนี้ เกาะจำเกาะปูจะอยู่ในเกาะเดียวกัน ก็เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านที่ว่ายังรักษาวัฒนธรรมและก็วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมว่าซั่นตามอ้ายไกด์เพิ่นอธิบายมาอ่าหมู่บ้านก็จะอยู่ทางพี่ทางขวามือพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นจะจอดให้ถ่ายรูปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าเขาจะบ่ได้จอดเราขึ้นไปหมู่บ้านเนาะ เพิ่นจะจอดอยู่ทะเลพี่ละแล้วก็ให้ถ่ายรูปพี่น้อง ความจริงแล้วถ้ามีเวลาไล่มาพักอยู่เกาะนี่เลยนี่คือสิคักสุดเลยพี่น้อง อยู่ทางหน้านี่เลยขวามือนี่เลยผู้ใดอยากถ่ายรูปก็ออกไปถ่ายรูปอยู่ทางหน้าพุ่นเนาะน่าจะบ่มีไผอยากออกไปถ่ายรูปพี่น้อง นั่นเลยพี่น้องเห็นอยู่ทางหน้าพูนหมู่บ้านอยู่เกาะจำเกาะปูก็ถือว่าเป็นเกาะใหญ่พอสมควรที่อ้ายไก่เพิ่นเว้ามาก็จะมีบ้านเฮือนที่ว่าตั้งอยู่อ่าแคมป์ทะเลแบบนั้นเลยพี่น้อง ก็เป็นหมู่บ้านที่สวยงามและก็น่าสนใจอยู่ พอแต่เดินทางมาประมาณระยะหนึ่งก็เริ่มแล้วพี่น้อง <laughs> คลื่นเริ่มมาแล้วเบิ่งแต่เหือนี่พี่น้อง โอ้เพิ่นก็แล่นไวไวพี่น้องเอ้ย สมกับว่าสปีดโบ๊ท มีบางคนก็เริ่มเมาคลื่นแล้วพี่น้องเมาเหือเมาคลื่นแล้ว เพิ่นเร่งไวอยู่เนาะเร่งไวบวกกับมีลมแดดแล้วก็คลื่นแบบนี้เลยพี่น้อง ถ้านางอยู่ทางหัวเหือนี่จะสะเทือนแห้งหน่อยหนึ่งเพราะว่าหัวเหือนี่จะยกขึ้นยกวางยกวางพี่น้องเอ้ย ปาโถเบิ่งนี่พี่น้อง <laughs> ขนาดอันนี้เพิ่นว่ามื้อนี้คลื่นบ่แห้งปานใด มื้อที่ว่าอากาศบ่อยากดีปานใดแล้วมีคลื่นแห้งนี่แห้งหายก็ดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ยกขึ้นเป็นแมตรอะทางหัวเนาะ ฉะนั้นก่อนจะออกไปเกาะแบบนี้เพิ่นจะเบิ่งสภาพอากาศถ้าหากว่ามื้อใดสภาพอากาศบ่ดีนี่เพิ่นบ่ออกมาแน่นอนพี่น้อง อ่าเถอะ แต่อากาศมื้อนี้สุดยอดเลย สุดยอดอากาศดีหลาย เพราะว่าตอนเช้าๆก่อนสิแจ้ง ตอนดึกๆตอนเช้าหั้นมีฝนลงมาหน่อยหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้แดดออกมาแห้งๆก็เหมาะแก่การไปทะเลที่สุดเลย ผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมงน่าจะฮอดแล้วพี่น้อง เพราะว่าเห็น ผาหินปูนอยู่เขตนี้ เป็นเกาะเป็นดอนแล้วพี่น้อง น่าจะแม่นจุดนี้แหละเขาจะจอดนะอันนี้แม่นเกาะห้าพี่น้องแม่นแท้ๆฮอดแล้วพี่น้องห้าสิบปลายนาทีออกจากท่าเรือมาฮอดจุดนี้ ก็เห็นเรือนักท่องเที่ยวอยู่สองสามลำ ก็ถือว่าเงียบสงบอยู่ จุดนี้เขาจะลงไปดำเบิงปลากระลังแล้วก็ อ่าเบิงป่านะเพิ่นว่ามีป่าไล่อยู่ ว้าวสวยงามพี่น้อง Amazing เลย แม่นจะเป็นผ้าหินปูน ผ้าหินปูนพี่น้องสวยงามแล้วทางหน้าเพิ่นก็มี โอ้งามงาม สุดยอดเลยพี่น้องเบิงซี่น้ำทะเลว้าว จังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ มาถือว่าโชคดีเลยคันถ้าหากว่าอากาศบ่ดีหรือว่าแดดบ่แห้งนะน้ำจะบ่เขียวงามแบบนี้ ตอนนี้แดดออกมาแห้งๆเท่าใดน้ำทะเลก็จะเขียวจะใสแบบนี้แหละพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง ว้าวเบิ่งรอบๆก็จะมีเป็นผ้าเป็นจุดเป็นจุดเป็นเกาะเนาะ ไปบัดนี้พี่น้องได้เวลาลงน้ำแล้วไปลงน้ำพี่น้อง เบิ่งปลากันเนาะ
ลงน้ำได้เลยนะครับ
ไปพี่น้องเพิ่นให้เวลาเราประมาณ สามถึงสี่สิบ นาทีอยู่นี่ ในการดำเบิ่งป่าเบิ่งปลากระลังเดี๋ยวใจจะลอยน้ำไปพูนอยู่พุ่นมีฮัดทรายอยู่ทางหน้าพุ่น
อุ่นใจบ่ได้เอาเคสกันกล้องมาเนาะแต่ว่าอีลองไปเบิ่งพี่น้อง เห็นป่าอยู่พื้นน้ำบักไล่ๆเนาะ ลองไปเบิ่ง โอ้ เอา ลองเบิ่งป่าพื้นน้ำเบิ่งเนาะ ลองไป น้ำใสดีพี่น้อง น้ำใสสุดยอดเลยเดี๋ยวอุ่นใจจะ ลอยไปพุ่น เบิ่งทางล่างพุ่นพี่น้อง ว้า สุดยอด ความงามนี้บ่ให้ว่าพี่น้องเอ้ย ป่าก็หลายๆเนาะอยู่พื้นน้ำ อยู่ใต้น้ำเนาะ อู้ สุดยอดมันจะเป็นหาดทรายน้อยๆ แต่ว่างามแท้ๆพี่น้อง
ว้าวสุดยอด สถานที่คักเลยบ่นี่นะ เป็นหาดทรายน้อยๆแต่ว่าน้ำใสพิลึกบ่แน่ใจว่าตอนคืนมาน้ำทะเลขึ้นบ่เขตนี้น้ำจะท่วมบ่ดอนทรายตัวนี้ สวยงามเลยพี่น้องว้าว สุดยอดเลย เบิ่งแต่น้ำนี่มันขึ้นมากระทบใส่ตาฝั่งนี่พี่น้องเสาะเจือนเข้าไปทางใน ขึ้นก็แห้งบางครั้งก็จะแห้งสมควรได้นี่ ว้าว อยากมาติดอยู่เกาะนี้จาก สองสามวันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> งามแบบนี้ สุดยอด โอเคเพิ่นเอิญเราพี่น้องได้เวลาไปละ ว้าพี่น้องลอยน้ำออกจากตาฟังมาเหือนี่ก็ เมื่อยพอสมควร บวกกับมีคลื่นเด้เนาะ เบิ่งจะพาเบิ่งป่าอยู่กองนี้ตึมปะนึง อ๋อปลาน้อยหลายสุดพี่น้อง อ่าหมดเวลาแล้วพี่น้อง หมดเวลาแล้วอยู่จุดนี้เราจะไปจุดต่อไป ก็คือเกาะร็อก เกาะต่อไปแห่งงามว่าซั่นพี่น้องลองไปเบิ่งว่าจะเป็นจังได แต่เกาะนี้ก็งามพิลึกละ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปที่เกาะร็อกกะบ่ไกลจากนี้ปานใดว่าซั่น น่าจะบ่เกิน สี่สิบห้าสิบ นาทีก็ฮอดละออกจากนี้ไปหาเกาะร็อก ว้าวสวยงามเลยเกาะห้า มีผ้าหินปูนเป็นจุดเป็นจุดบ่แน่ใจว่ามีห้าเกาะของผ้าหินปูนอยู่จุดนี้บ่เพิ่นจึงเอิ้นว่าเกาะห้า เพราะว่าเห็นเห็นเป็นผ้าหินปูนแบบนี้มี บ่ได้สังเกตเนาะว่ามีจักเกาะพี่น้องเมื่อกี้นี่ ไปเลยพี่น้องไปต่อได้ต่อแน่ สปีดเครื่องได้บัดนี้ สปีดเครื่องเลยมีคลื่นแห้งพอสมควรเขตนี้เพราะว่าเมื่อกี้นี่มีลูกเรือ มีนักท่องเที่ยวสองสามคนเป็นเด็กน้อยถือว่า เมาคลื่นแล้วพี่น้องเมาเรือละ ผู้ใหญ่อีกสองคน มีเด็กน้อยสามคน ความจริงแล้วเด็กน้อยเขาก็มาเที่ยวแต่ว่า เนื่องจากว่าเกาะนี้มันจะอยู่อยู่ไกลหน่อยหนึ่งพี่น้องใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง ในการนั่งเรือออกจากท่าเรือไปฮอดเกาะร็อกเขาก็เลยว่ามื้อนี้บ่ให้เด็กน้อยมานำบ่ให้เด็กน้อยมานำนะ แล้วมื้ออื่นเขาจึงคิดว่าจะพาไปที่ว่าจุดที่บ่ไกลปานใดให้เด็กน้อยลิ้นเต็มที่ มื้อนี้ให้เด็กน้อย พักอยู่โรงแรมพี่น้องโรงแรมก็จะมีสระลอยน้ำมีนั่นเพิ่น ลิ้นอยู่หั้นเต็มที่เนาะ แล้วก็มีหาดทรายมีแคมป์ทะเลอยู่ใกล้กับอ่าวนางหั้นติดกับอ่าวนางหั้น เขาเจ้าสิย่างลงไปหั้นเอาเนาะไปเล่นอยู่มอมอหั้น เอาแล้วคืนเริ่มมาแล้วพี่น้อง <laughs> เริ่มมาแล้วคืน สุดยอด ฮอดแล้วพี่น้องเกาะร็อก ว้าวเบิ่งสีน้ำทะเลเลยพี่น้อง คิดว่าอยู่มาลดีฟ <laughs> ว้าโถโถโถ งามพิลึกอยู่นี่ก็ได้ แต่เงียบ เห็นเรือนักท่องเที่ยวอยู่สองลำจอดอยู่นี่ ว้าวถือว่ามื้อนี้บ่ผิดหวังแน่นอนมื้อนี้มาเห็นแบบนี้สุดยอดเลย เรียบร้อยพี่น้องฮอดแล้วก็อ่าเกาะร็อกเนาะ เกาะร็อกใหญ่ตัวนี้ สุดยอดสวยงามเลยน้ำทะเลมื้อนี้น้ำใสดีพี่น้อง น้ำใสใส เขียวเลยเนาะ เห็นฮอตพื้นดินพุ่นละพี่น้องเอ้ย งามสุดเลยเนาะอากาศก็ดีพี่น้อง
不敢放，然后我放了你。
นี่เลยพี่น้องเกาะร็อกเนาะ เกาะร็อก เป็นหาดทรายที่ว่าสวยงามพิลึกพี่น้อง โดยเฉพาะมื้อนี้อากาศดีดี บรรยากาศแบบนี้เลยเนาะ สุดยอดเลยเดี๋ยวจะย่างไปแคม มันมีช่องว่าง ระหว่างซ่องเกาะอยู่ทางหน้านี้พี่น้อง ระหว่างซ่องเกาะ เล่นทะเลนำกันพี่น้อง น้ำใสแห้งมานี่แต่ว่า นักท่องเที่ยวบ่หลายเนาะ นักท่องเที่ยวบ่หลาย เส้นเรือมานี่ มีสามสี่ลำ สามสี่ลำเนาะ แล่นออกจากเอ่อกระบี่มาพี่น้อง ออกจากกระบี่มาใช้เวลา เกือบสองชั่วโมง แต่ว่าระหว่างทางเรามาแวะจอดอยู่ที่ เกาะห้า โอ้สุดยอด ความงามเนาะ เบิ่งไปพ้นพี่น้อง น้ำทะเลนี่ใสดีขนาด จุดนี้เป็นจุด ระหว่างจุดซองแคบระหว่าง ซ่องเกาะ น้ำแห้งเลย สุดยอด โอ้ งามงามงามบ่เนี่ย น้ำใสดีขนาด <laughs> ความจริงแล้วจะมี viewpoint อยู่ถึงพุทธพี่น้อง viewpoint อยู่ถึงพุทธแต่ว่า เขามานำทัวร์เนาะเป็นแพ็กเกจทัวร์ มานำทัวร์ก็เลยว่าเวลาเขาเจ้าให้มาบ่ไล่ปันได้ ไกลเพิ่นบอก เตรียมจังน้อยก็สิแวะไปอีกฝั่งของเกาะนั้น ทัวร์ตัวนี้เป็นทัวร์มืดมือเลยพี่น้องเป็น one day trip เนาะ ถือว่ามืดมือ อุ่นใจใจไป สำหรับทริปนี้ สองพันสองร้อย บาท สองพันสองร้อย บาทรวมอาหาร อาหารตอนเช้าหันเพิ่นมีกาแฟมีอาหารเบาๆให้เพราะว่าออกโรงแรม เช้าหน่อยนึงก็เลยว่าบ่มีเวลากิน ข้าวเนาะ รวมอาหารสวย เอามากินอาหารสวยอยู่นี่เนาะ โอ้สุดยอดเลย ความงามพี่น้อง ทะเล โอ้สุดยอด ตอนนี้ซ้ำกับว่าเมาเกาะเลย <laughs> เขตนี้ นักท่องเที่ยวจะเลาะอยู่ใต้พุ่นได้หนึ่งเนาะ แต่ว่าจุดนี้ก็งามงามบ่มีไผมาเล่นอยู่นี่ ฮู้ อายะอายะอายะ อยากมาติดเกาะนี้จากอาทิตย์หนึ่งเนาะ <laughs> มาติดอยู่เกาะนี้จากอาทิตย์หนึ่ง ได้บ่ล่ะนี่ เงียบสงบขนาด ฮู้ ว้าเถอะพี่น้องบ่ยักพันละนาถือว่าสุดยอดเลย เกินคุ้มพี่น้องสำหรับทัวร์มาแบบนี้ คนละ สองพันสองร้อย บาท บวกอาหารเช้าอาหารสวย เกินคุ้ม ตอนนี้หลังจากเขาใช้เวลาอยู่นี่เกือบสองชั่วโมงเขาก็จะไปต่อพี่น้องไปต่อ อยากหยุดเวลาไว้นี่จาก สองสาม วันเนาะ งามเกินพี่น้อง ตอนนี้เขาจะออกจากนี้แล้วก็จะขยับไปหน่อยหนึ่งพี่น้องไปทางหน้าไปเกาะอยู่อีกทางหน้าพุ่นไปดำเบิงปลากระลังแล้วก็เบิงปลา ว้าว ก็คือน้ำใสเทใสว่าพี่น้อง เบิงนี่คือบ่เลิกแต่ลงไปแล้วน้ำเลิกเลิกแต่ว่า ย้อนว่าน้ำใสแบบนี้ก็เลยว่าเห็นพื้นดินเลย สุดยอดพี่น้อง โอเค ตอนนี้เรากำลังจะ ไปอีกตืมบอลหนึ่งพี่น้อง ไปอีกตืมบอลหนึ่งเพื่อจะไปดำเบิงปลากระลังแล้วก็เบิงป่าเพื่อนว่ามีปลาหลายหลายอยู่จุดนั้น ก็ลองไปเบิงพี่น้องว่าจะเป็นจังได ก็ที่เราลงเมื่อกี้อยู่พูน อยู่ทางหน้าพูนพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเกาะใหญ่พอสมควรเนาะ มาพี่น้องฮอตแล้วจุดดำเบิงปลากระลังแล้วก็เบิงปลาไปเบิงนำกันว่าสิเห็นปลาบ่ พร้อมลุยบ่นี่พร้อมลุยไปเบิ่งปลาพี่น้อง
โอเค
อ่าอันนี้เป็น บล็อกบล็อกน้อยล็อกใหญ่
เอ่อ ร็อกในครับผม
ล็อกในเนาะ
ครับผม
อ๋อล็อกในขอบคุณครับ
โทษนะครับ
โอ้
แป๊บเดียวนะครับผม
ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ้าววันนี้ไปเบิ่ง เขต เกาะ ล็อกใน เพิ่นว่ามีปลาไล่เนาะลองไปลุ้นเบิ่งว่าปลาจะไล่ส่ำใดพี่น้องเอ้า อ๋อมีปลาไล่อยู่พี่น้อง เห็นปลาไล่พอสมควรเอา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตึม ว้าวสุดยอดเลยพี่น้องจุดนี้ก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังอีกแล้วดำลงไปเมื่อกี้ได้เห็นปลา ปลางามงามหลายตัวเลยพี่น้องโดยเฉพาะปลานิโมเนาะ ปลานิโมปลาการ์ตูนงามงามพี่น้อง สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้องสำหรับทริปมื้อนี้ ออกมาตั้งแต่เช้าๆออกจากโรงแรมอยู่ที่อ่าวนาง อ่านั่งรถไปห้าที่แหลมกรวดเนาะ ใช้เวลาเกือบ ชั่วโมงพี่น้องเกือบชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็ขี่เรือออกมา ก็ถือว่าหมดวัน ออกจากท่าเรือมาฮอดเกาะร็อก รวมๆก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงบ่รวมแวเกาะห้าพี่น้อง แล้วเรามาใช้เวลาอยู่ที่เกาะร็อกนี้เกือบสองชั่วโมงรวมทั้งดำเบิ่งปลากระลัง แล้วก็เบิ่งป่า สุดยอดก็ถือว่าหมดวันมื้อนี้ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับไปที่ท่าเรือ น่าจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงสามสิบห้านาทีเนาะตามไกด์เพิ่นแจ้งมา ก็คือคุ้มค่าเลยพี่น้องสำหรับทริปนี้ ถือว่าเป็นทริปที่ว่า เป็นไฮไลท์ของทริปนี้เนาะตั้งแต่มือออกมาพี่น้อง พิเศษไปกว่านั้นก็คือมื้อนี้ทั้งสองจุดที่เฮามาแวะบ่ว่าจะเป็นเกาะห้าเกาะร็อก บ่มีนักท่องเที่ยวหลายก็ถือว่าอันนี้เป็น เป็นจุดเด่นเลยพี่น้องเพราะว่าอุ่นใจมักแบบเงียบๆเนาะ เงียบแต่ว่าสวยงามหั้นนะหาบ่ได้ละอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ບ່ອນໃດງາມໆກໍອາດຈະມີນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍແດ່ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເຮົາມາຖືກມື້ຖືກວັນທີ່ບໍ່ມີນັກທ່ອງທ່ຽວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ຈຶ່ງງຽບຂະໜາດນີ້ ໂດຍສະເພາະເກາະຣັອກເນາະ ເກາະທີ່ເຮົາອອກມາເມື່ອກີ້ນີ້ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືอุ่นใจเว้าไปเนาะ อยากไปติดอยู่หั่นจัก สองสาม วัน <laughs> สุดยอดเลย โอ้ย เวลาสั้นเกินไปพี่น้อง ที่ว่ามา เข้ามานี่ขนาดอยู่หั่นสองชั่วโมงก็ยังว่า ถือว่าแป๊บเดียวนึงเนาะ เพราะว่ามันสวยงามเหลือเกิน โอเคพี่น้อง ตอนนี้เดินทางกลับไปที่ท่าเรือ หลังจากนั้นเราก็จะนั่งรถต่อไปที่อ่าวนาง สำหรับคลิปที่อุ่นใจลงไปก่อนหน้านี้ก็มีไลน์ เอฟ ซี ไลน์ทานถามกันเข้ามาก็ ต้องขอโทษขออภัยเนาะที่บ่ได้ลงรายละเอียดแล้วก็บ่ได้ ตอบทุกๆคอมเมนต์พี่น้อง เพราะว่าบางครั้งก็ไล่เหลือเกินเนาะพี่น้อง ฉะนั้นสำหรับทริปมื้อนี้ก็คืออุ่นใจซื้อทัวร์อยู่ที่อ่าวนาง ก็จะมีหลายจุดหลายบ่อน แล้วก็มีหลาย อ่าบริษัททัวร์ที่ว่าขายแพ็กเกจแบบนี้ แล้วแพ็กเกจทัวร์ตัวนี้ก็คือสำหรับคนต่างประเทศก็ถึกอยู่ สองพันสี่ร้อย ประมาณ สองพันสี่ร้อย ต่อคน แล้วสำหรับคนไทยแม่น สองพันสองร้อย ต่อคน แล้วอุ่นใจได้สิทธิพิเศษเนาะ ก็คือเพิ่นลดราคาให้ ได้อยู่ สองพันสองร้อย ก็คืออุ่นใจได้สิทธิพิเศษแล้วก็จ่ายไปตามราคาคนไทยเลยนะ ก็ต้องขอบใจนำเพิ่น แล้วราคานี้ก็จะรวมไปฮับไปส่งจากโรงแรมมาหาท่าเรือ แล้วก็จากท่าเรือกลับไปโรงแรม แล้วก็บวกกับอาหารเช้าและอาหารสวยไปเลยพี่น้อง เกินคุ้มเนาะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดพี่น้องสำหรับทริปมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาใกล้ฮอดท่าเรือแล้ว หลังจากฮอดท่าเรือแล้วเฮาก็จะนั่งรถไปต่อ นั่งรถกลับไปที่พักเฮาอยู่อ่าวนางพี่น้อง ทริปของเฮามื้อนี้รวมเกือบเจ็ดชั่วโมงพี่น้อง หกชั่วโมงกว่า อันนี้บ่รวมเดินทางจากอ่าวนางมาหาท่าเรือ แล้วก็ท่าเรือกลับไปที่อ่าวนาง อันนี้เฉพาะใช้เวลาอยู่ทะเลนี่พี่น้อง เดินทางออกจากท่าเรือไปเกาะต่างๆ แล้วก็กลับมาท่าเรือ ก็ถือว่าใช้เวลาไปทั้งหมด หกชั่วโมงกว่า เกือบเจ็ดชั่วโมง ตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาท่าเรือ อย่างพอใจเลยพี่น้องสำหรับทริปมื้อนี้ แล้วก็อากาศดีๆแบบนี้สุดยอดไปเลย โอเคพี่น้องก็สิประมาณนี้ จังใดก็คือเก่าพี่น้องขอบใจทุกทุกท่านทุกๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามและรับชมช่องอุ่นใจมาโดยตลอดพี่น้อง หากท่านได้เข้ามาแล้วยังบ่ทันได้กดติดตามช่องอุ่นใจก็สามารถเข้าไปกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ่นใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วคลิปต่อไปก็ยังจะอยู่ในเขตกระบี่ประเทศไทยนี่แหละพี่น้อง ไปลุ้นว่าเราจะไปไสต่อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เจอกันสบายดี